มองยังไงให้ทันกับธุรกิจนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้ได้เห็นถึงความสำเร็จในปีที่ผ่านมาของทีม MDRT นะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชุดหนึ่งไปบอสตัน ชุดหนึ่งเพิ่งกลับจากซิดนีย์นะครับ เรามีอะไรได้รับรางวัลบ้างนะครับ เดี๋ยวคงมาคุยกัน แล้วก็สถานการณ์นะครับของ MDRT ของประเทศไทยและก็ของภาคตะวันออก เราจะได้เห็น movement ว่าเราไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ ทำยังไงนะครับ มีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยให้เพื่อนๆเรานะครับได้ติด MDRT นะครับ แล้วก็คุณวุฒิ ที่ออกมาใหม่นะครับ เพื่อวัดคุณภาพของตัวแทนนะครับ ก็คือเป็นคุณวุฒิของ เอ เอ โดยเฉพาะนะครับ ก็คือ Premier Advisor นะครับ ใน ครั้งที่แล้วเนี่ยทางคุณคิมมาเล่าให้พวกเราฟังแล้วในวันนี้ก็คงจะมา ฝากทุกท่านอีกรอบหนึ่งจะได้ย้ำเตือนนะครับ ก็ อยากจะให้พวกเราไปด้วยกันนะครับ ถ้าดูในปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านดูเข้าไปดูโพลต่างๆ สิบ อันดับนะครับ ธุรกิจดาวรุ่งนะครับ อย่างแรกเนี่ยความสวยความงามอยู่แล้วนะครับ วงการแพทย์อยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างที่สามนะครับ ลองดูอย่างที่สาม นะครับ ชัดเจนนะครับ ธุรกิจโลจิสติกหรือธุรกิจด้านประกันชีวิต แล้วก็ฟินเทคนะครับ เพราะอะไรนะครับ ลองดู ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ผู้สูงวัยนะครับ เพิ่มขึ้น ผู้มีอายุเพิ่มขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมี รายได้นะครับ ที่จะมา จุนเจือหลังจากที่เขาเกษียณไปแล้ว แล้วก็จะต้องมีความคุ้มครองนะครับ ในเรื่อง ค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะครับ ปีนี้ค่ารักษาพยาบาลเติบโตนะครับ ทั่วประเทศเลย ปกติเนี่ยในร้อยบาทเบี้ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยของภาคเราเนี่ยจะมี คนที่ซื้ออนุสัญญาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาท ปีนี้ขยับไปใกล้ๆ สี่สิบ แล้ว บางเดือนนะครับคนซื้อไรเดอร์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเริ่ม ให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ย บริษัทเรามีไรเดอร์อะไรออกมาใหม่ เอ็ม พี ซี ไอ จะช่วยเราขยายตลาดอะไรนะครับ เราจะได้ไปด้วยกันนะครับ มาดูอันต่อไปนะครับ ลองดู นะครับ เรื่องความคุ้มครองต่างๆเนี่ย มาแล้วนะครับ ลองดูเรื่องสุขภาพและโรคร้ายแรงนะครับ เบี้ยเท่าไหร่ครับ ทั้งประเทศไทยเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้าน นะครับ เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามี คนให้ความสนใจมากนะครับ แล้วโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลกนะครับ ประเทศใกล้เคียงนะครับ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ผมมีโอกาสไปอยู่ภาคใต้นะครับ แล้วก็ทราบข่าวมาว่าจังหวัดที่ใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านเนี่ย โรงพยาบาลเอกชนนะครับ เขาจะมีชั้นพิเศษ สำหรับรับลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะสำหรับ โรงพยาบาลที่หาดใหญ่ทุกโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนนะครับ จะมีสองฟลอร์ รับลูกค้าที่มาจากมาเลและสิงคโปร์ โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็พนักงานก็ แบ่งโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นชาว มุสลิมทั้งนั้นนะครับไว้รับชาวมาเลแล้วก็เต็มตลอดนะครับถึงแม้ว่าในช่วงที่จะปิดพรมแดนอะไรก็ตามเขาก็พยายามจะหาทางมารักษาในบ้านเราเพราะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องหมอเรื่องอะไรเราเก่งอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับว่า ตลาดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตได้นะครับตอนนี้แบบประกันก็ขยายไปถึงแปดสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีคนให้ความสนใจมากนะครับ แต่มีอยู่ นิดหนึ่งนะครับคือ เรื่องลิงก์นะครับเรื่องค่าครองชีพเรื่องดอกเบี้ยนะครับชั่วโมงนี้อาจจะสโลว์ไปนิดนึงแต่ของเราก็ยังเป็นเจ้าขายดีที่สุดในตลาดนะครับลองดูนะครับอีกช่องทางหนึ่งทำไมถึงต้องเชิญพวกเราในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าตลาดจะโตยังไงช่องทางที่เป็นช่องทางหลักนะครับในธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยก็ยังอยู่ที่ตัวแทนนะครับช่องทางดิจิทัลเนี่ย มีอยู่นิดเดียวนะครับแบงก์ตอนนี้ก็เริ่มสโลว์แล้วนะครับแต่ ช่องทางที่เติบโตคือเป็นช่องทางของตัวแทนล้วนๆนะครับ ทีนี้มาดูมุมมองนะครับว่าในอดีตกับปัจจุบันเนี่ย ลูกค้ามองพวกเราต่างกันยังไงนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเราฝึกเป็นนักขายนะครับเราต้องการที่จะขายในปัจจุบันเนี่ย การบริการต้องมาก่อนนะครับใครที่ดูแล take care ลูกค้าได้ดีที่สุด คนนั้นมีโอกาสที่จะขยายตลาดต่อได้ก็ฝากพวกเรา ไว้ด้วยนะครับในเรื่องการบริการต่างๆนะครับเรื่องที่สองนะครับที่บริษัทให้ความสำคัญมาโดยตลอดและเราก็พัฒนามาโดยตลอดก็คือเรื่องเทคโนโลยีนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเทคโนโลยีเราไปไกลแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าเขาก็พัฒนาการใช้เทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยี มาแล้ว ตัวเราแหละนะครับตัวเราก็ต้องพัฒนาไปเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้น ในห้องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเก่งเทคโนโลยีใช้ดิจิทัลเป็นกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่สามอันนี้แหละเราต้องรู้จริงแล้วล่ะ นะครับว่าในธุรกิจปัจจุบันเป็นยังไง Product เราเป็นยังไงสินค้าเราเป็นยังไง Unit Link เราอธิบายให้ลูกค้ายังไงได้บ้างนะครับเพราะ ลูกค้าเขาจะตัดสินใจจากข้อมูลแล้ว นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเขาสงสัยเขา search กดทีเดียวเนี่ยทั้งหมดมันออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ให้ทันกับลูกค้านะครับแล้วก็ ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้เราต้องฝึก พวกเราให้เตรียมตัวที่จะพัฒนานะครับ อย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราไปได้นะครับแล้วก็เป็น การันตี พวกเราก็คือคุณวุฒิ MDRT เนี่ยถือว่าเป็นคุณวุฒิระดับสากล นะครับถ้าเราเป็น MDRT เนี่ยก็ บ่งบอกถึงมาตรฐานนะครับว่าเราเป็นนักขายที่มีทักษะนะครับเรามีการอัปเดตข้อมูลต่างๆอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาดูนะครับตัวที่จะยืนยันว่าเราเป็นนักขายที่มีทักษะหรือเปล่านะครับก็คือ ถ้าเราเป็น MDRT นะครับแล้วก็เราเป็น Premier Advisor ซึ่งเป็นคุณวุฒิตัวใหม่ที่บริษัทออกมาเนี่ย ก็เป็นเครื่องยืนยันการันตีเราสามารถที่จะเอาของเหล่านี้ไปใส่ในนามบัตรเราได้นะครับแล้วก็เวลาคุยกับลูกค้าเราสามารถที่จะยืนยัน ตัวตนของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ มาถูกทางแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาดูนะครับว่าใน ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่เราทำได้ด้วยดีนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับกลุ่มบริษัท เอ เอ สิบแปด ประเทศนะครับครองอันดับหนึ่งของบริษัทที่มี สมาชิก MDRT มากที่สุดในโลกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนไม่ปรบมือดังๆให้บริษัทนะครับ นะ เชื่อว่าหลายคนทราบอยู่แล้วนะครับ กลับมาดู ของเราเนี่ยเน้นๆของเราอยู่ในข้อสองนะครับ เราเป็นบริษัท เอ เอ ประเทศไทยมีจำนวน MDRT เป็นอันดับสองในโลกนะครับแซงฮ่องกงปรบมือดังๆให้พวกเราหน่อย นะ แล้วก็เป็นอันดับสี่ที่มี ซี โอ ที มากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นอันดับหกที่มี ที โอ ที มากที่สุดในโลก สำคัญที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยในห้องนี้ล้วนๆเลย ลองอ่านดังๆนี้ครับเป็นอะไรครับ เป็นอันดับสองที่มีสมาชิก MDRT หญิงมากที่สุดในโลกเอาปรบมือให้สาวๆหน่อย นะ เอ เอ สาวๆเก่งทุกคนนะครับแต่หนุ่มๆก็ตามมาเป็นกำลังใจนะครับเพราะนั่นนี่คือความสำเร็จในปีที่ผ่านมา กลับมาดูนะครับว่า ประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ เราคาดหวังไว้นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดือน สิงหาเราคาดหวังไว้ว่าเราจะมี MDRT ประเทศไทยต้องการ สี่พันห้าร้อย เพราะฉะนั้นสิ้นไตรเอ่อสิ้นเดือนสิงหาควรจะมี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่มีแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ของประเทศไทย อาจจะยังไปช้ากว่าเป้าหมายนะครับ ลองมาดูของดิวิชั่นสิบสามนะครับลองดูเดือนสิงหา เราคาดว่าปีนี้เราจะมี MDRT สามร้อยสี่สิบเจ็ด คนณเดือนสิงหาเนี่ยตามคาดการณ์ถ้าจะไปสามร้อยสี่สิบเจ็ดควรจะมี MDRT ได้แล้วเก้าสิบ แต่ภาคตะวันออกเราทำไป เก้าสิบสาม คนอ่ะปรบมือดังๆให้ทุกคนในห้องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ้นเดือนนี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนผ่านแน่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับสำหรับภาคตะวันออกนะครับ เรามี คนเก่งหลายท่าน เป็น MDRT เก้าสิบ ท่าน เป็น ซี โอ ที แล้ว สาม ท่าน นะครับ มาจากคนที่ติด MDRT ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย แปดสิบ ท่านนะครับ มี First Time เก้า ท่าน ใครติด MDRT ครั้งแรก ที่อยู่ เอ เอ เก้า ท่านในห้องนี้โชว์ตัวหน่อยครับ เก้า ท่านยืนหน่อยยืนหน่อยอ้าวโชว์หน้า ยืนโชว์ตัวให้เพื่อนปรบมือให้หน่อยนะ เก้าท่านนะครับ เก้าท่าน อยากเห็นสามท่านที่ติด ซี โอ ที ไหม อ่ะสามท่านที่ติด ซี โอ ที แล้วโชว์ตัวหน่อยครับสามท่าน เดี๋ยวผม เดี๋ยวหน้าไม่ชัดเดี๋ยวผมมีรูปให้อ่า อ่าโชว์ตัวหน่อย มันสำคัญตรง ขวามือสุด นะครับขวามือสุด ลองดูนะครับ คนที่ ทำได้สูงสุดนะครับคนที่ติด MDRT แล้ว ถึงสิงหาเบี้ยสูงสุดห้าล้านสาม เอฟ ไอ ซี สูงสุดล้านเก้ารายได้สูงสุด เท่าไหร่ครับ ห้าล้าน นะไปหากันเอาเอง น่าจะหนึ่งในสามที่ยืนเมื่อกี้แหละ นะครับทีนี้มาดูค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยคนที่ติด MDRT แล้วเนี่ยเบี้ยเฉลี่ยประมาณสองล้านสาม เอฟ ไอ ซี ประมาณหกแสนกว่ารายได้เฉลี่ยก็ล้านเจ็ด แปดเดือนรายได้ล้านเจ็ด อืมไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนะครับจำนวนคนติด MDRT นะครับเป็นผู้บริหารหน่วยซะสามสิบสามเป็นตัวแทนซะ หกสิบท่านนะครับ เบี้ยเฉลี่ย ที่สำหรับคนที่ติด MDRT นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน จำนวนรายก็ประมาณสามสิบกว่ารายนะครับแปดเดือน คนที่ขายน้อยที่สุดก็หกเคสติด คนที่ขายเยอะที่สุด เก้าสิบห้าเคส เพราะฉะนั้นมีโอกาสทุกคนนะครับเราลองเอาดูค่าเฉลี่ย และลองดูแบบประกันที่เราขายลองดูเบี้ยประกันที่เราขายเราจะได้วางแผนถูกนะครับแปดเดือนเรามาแล้วอีกสี่เดือนเราจะทำอะไรบ้างนะครับ หน่วยที่มีคนติด MDRT มากที่สุดนะครับคือสิบ MDRT นะครับ ปรบมือให้ผู้บริหารหน่วยทรัพย์สุวรรณยี่สิบแปดครับเหรียญทองสาม วี เค ครับ มีอยู่สี่ท่านนะครับ สำนักงานที่มี MDRT มากที่สุดณขณะนี้นะครับ สิบสี่คนสำนักงานคุณปิยมนจากจังหวัดระยองนะครับ ก็ มีโอกาสทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นฝากนะครับว่า ท่านใดที่เป็นผู้บริหารหน่วยนะครับ ในหน่วยท่านจะต้องมี MDRT อย่างน้อยหนึ่งท่าน นะครับ จะได้ช่วยกันในการทำงาน จะได้ช่วยกัน ผลักดันนะครับ แล้วก็ในแต่ละสำนักงานนะครับ ฝากว่าเราควรจะมี MDRT ไม่น้อยกว่า ห้า คนนะครับ เราจะได้เติบโตอย่างยั่งยืน เพราะคนชุดนี้เนี่ย มีพลังและก็มีคุณภาพนะครับ ที่จะช่วยเราทำงานต่อไป ก็ ฝากไว้นะครับณสิ้นสิงหาเมื่อกี้ให้โชว์ตัวแล้วนะครับ มีอยู่สามท่านนะครับ ที่ติด ซี โอ ที แล้วเอาปรบมือดังๆหน่อยครับนะครับสามท่านนี้น่าคุ้นนะครับ คุณพนิดานะครับ คุณกัลยณัฐนะครับ แล้วก็คุณเดียมนนะ ก็พวกเราคงจะคุ้นเคยกันดี ถ้า ในเดือนถัดไปก็หวังว่าจะมีหน้าตาของทุกท่านค่อยๆเพิ่มมาในนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ มาดูว่า จะทำยังไงให้ช่วยให้พวกเราติดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับภาคตะวันออกเนี่ย อย่างแรกต้องขอบคุณนะครับ ท่าน Ambassador นะครับ ทั้ง MDRT และ High Network อัปรบมือให้ท่านแอมของพวกเราด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ผมว่าการที่ทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากบรรยากาศ เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้พวกเราประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับเราก็ใช้บรรยากาศในการผลักดันนะครับ มีพี่คอยดูแลนะครับ มีบัดดี้ช่วยกันจูงมือนะครับ เพื่อจะพัฒนาให้พวกเราสามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หน้าที่ของผมพี่แพนแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็คือทำยังไงจะให้ทุกท่านมีรายได้เติบโตสูงสุดสำคัญที่สุดก็คืออย่างมีคุณภาพทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็ถือว่านี่คือ จุดสุดยอดนะครับ เป็นความสุขที่พวกเราอยากทำให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าทำยังไงนะครับ ในหนึ่งหน่วยควรจะมี หนึ่ง MDRT ในหนึ่งสำนักงานควรจะมีห้า MDRT อย่างน้อย ก็ฝากพี่ๆนะครับท่านเจ้าของสำนักงานท่านที่ปรึกษาด้านหลังนะครับ ว่าทำยังไงที่จะช่วยกัน ปลุกปั้นนะครับ MDRT ในสำนักงานของเรานะครับ เมื่อเช้า ทางพี่แพนได้เชิญท่านที่ปรึกษาอาวุโสมาประชุมนะครับ เพื่อวางแผน ทำงานในไตรมาสถัดไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณนิกกับคุณเคเคนะครับ จริงๆคุณเคเคเนี่ยอยากจะมามอบถ้วยด้วยตัวเอง วันนี้คุณเคเคอยู่ที่สิงคโปร์ นะครับ ไปเตรียมทำแผนสำหรับปีหน้าให้พวกเราแล้วนะครับ ก็หวังว่ากลับมาคุณเคเคคงจะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าปีหน้าเราจะไปยังไงนะครับ แล้วก็ เครื่องมือนะครับ พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเทคโนโลยีจะช่วยให้พวกเราทำงานสะดวกขึ้นนะครับ แอป iSay นะครับ เมื่อกี้หลายท่านได้ชมวิดีโอไปแล้วจะช่วยพวกเราทำงานกันยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ ฝากท่านเจ้าของสำนักงานผู้บริหารหน่วยแล้วก็ท่านแอมนะครับอันนี้ต้อง ข้อที่สี่เนี่ยต้องบอกว่าท่านแอมท่านเจ้าของสำนักงานช่วยพวกเราอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เราพยายามจะคัดรายชื่อคนที่มี เบี้ยเกิน ห้าแสน นะครับมาร่วมทำกิจกรรมนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้นะครับมีความปรารถนาที่จะติด เอ็ม ดี อาร์ ที เช่นเดียวกันนะครับใครจะปิด เอ็ม ดี อาร์ ที สิ้นเดือนนี้บ้างครับยกมือหน่อย ยกมือหน่อยเอายืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยใครจะปิดในสิ้นเดือนนี้เอาพวกเราปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองที่เขาคาดการเกินแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับนะ อันนี้แหละเรื่องสำคัญนะครับ หลายคนอาจจะ รู้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ปีนี้เฉพาะปีนี้นะครับ ลูกค้ามีเงินครบสัญญา เฉพาะ ภาคตะวันออกฟังดีๆนะครับเฉพาะภาคตะวันออกนะ เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด กรมธรรม์ มีเงินคืนเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ สองพัน ล้าน อย่างแรกต้องถามตัวเราเองก่อน เราบริการลูกค้าดีหรือเปล่า เรารู้ไหมว่า เพื่อนบ้านเรานะครับคนที่เราบริการมีเงินคืนหรือเปล่า เฉพาะภาคตะวันออก สองพัน ล้านเฉพาะ ในส่วนที่ผมดูแล ภาคใต้ กับภาคตะวันออกรวมกัน หกพัน ล้านและคิดว่า เอ เอ ประเทศไทย มีเงินคืนเท่าไหร่ครับ เออ คิดว่าปีนี้เฉพาะปีนี้นะครับ มีเงินคืนเท่าไหร่ครับ หกหมื่น ล้าน เราหาลูกค้าเจอหรือเปล่า เราบริการลูกค้าดีหรือเปล่า เราขายตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่า เป็นโอกาสของเราไหมครับ เป็นโอกาสนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะครบเดือนนี้ไปหาวันนี้อาจจะยากแต่ถ้ารู้ว่าเขาจะครบสิ้นปี ไปดูแลตั้งแต่วันนี้ให้คำแนะนำ มีโอกาสไหมครับ มีโอกาสนะครับโอกาสอยู่ใกล้ตัวทุกท่านเพียงแต่ว่าท่านจะคว้าไว้หรือเปล่านะครับนะ ลองดูนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เราไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ เรื่อง Premier Advisor นะครับเป็นคุณวุฒิของบริษัทที่ออกมาเพิ่มเติมนะครับก็อยากให้ทุกท่านลองศึกษารายละเอียดดูให้ดีนะครับจริงๆ คุณวุฒิเนี่ยนะครับ ไม่ยากถ้าท่านทำ Career อยู่แล้ว นะครับท่านเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที อยู่แล้วมีโอกาสเป็น Premier Advisor ทันทีนะครับแล้วก็มีของรางวัล มีของสนับสนุนในการทำงานให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับลองดู เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับสิบสองลาย Active เก้า นะครับ Persistency แปดสิบ อันนี้คือคุณวุฒิแบบเบเบนะครับของทุกท่านอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องดูเรื่องอัตราการทำงานที่ต้องสม่ำเสมอนะครับก็ ในการทำงานนะครับของพวกเราเนี่ยอยากจะฝากทุกท่านว่าต้องเก็บผลประโยชน์ทุกตัวนะครับท่านเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที เนี่ยงานท่านดีอยู่แล้ว อยากจะให้ดูเรื่อง Career ด้วยนะครับหลายคน เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที แต่ไปพลาดเรื่อง Active ในเรื่อง Career ไปพลาดเรื่อง Persistency นะครับใกล้จะสิ้นปีแล้วลองเก็บทบทวนผลประโยชน์ให้ดีนะครับจริงๆเดือนนี้เนี่ยสำคัญ ปิดเดือนนี้มีไตรมาส สามนะครับมีโบนัสของไตรมาสสามรอท่านอยู่นะครับ สิ้นปีมีโบนัสปีอีกนะครับแล้วก็มีคุณวุฒิต่างๆนะครับรอรับท่านอยู่เพราะฉะนั้นฝากนะครับลองดูในแต่ละเดือนมีอะไรนะครับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับเดือนนี้นะครับการแข่งขันของบริษัท ถูกใจมือหนักๆสำหรับพวกเรานะครับมีรางวัลให้มาก เก็บให้ดีนะครับแล้วก็ สำหรับ เดือนปิดไตรมาสฝากทุกท่านอย่างนี้ครับจะทำอะไรนะครับเคลียร์ให้จบ ภายในวันจันทร์วันอังคารนะ อย่าไปรอวันสุดท้ายนะครับเพราะวันสุดท้ายเนี่ยมีหลายคนต้องบอกอย่างนี้ครับมีตัวแทนหลายท่านอาจจะต้องดิ้นรนมากกว่าทุกท่านเพราะว่า มันเป็นเดือนที่เขาต้องรักษา เอ็ม โอ ซี เขาส่งงานแล้วก็โอ้โห เขาจะต้องตามสุดชีวิตแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไร เคลียร์ให้จบภายในวันอังคารนะครับผู้ประสานงานทุกท่านเตรียมพร้อมรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็พยายามส่งงานแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้จบ ตอนนี้เนี่ยในแต่ละวันนะครับก็เมื่อวาน ภาคตะวันออกก็ส่งเบี้ยมาแปดล้านกว่านะครับวันนี้ครึ่งวันเนี่ยก็ใกล้ๆห้าล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับทำตั้งแต่ต้นเดือนนะครับท่านจะได้สบายใจ นะครับอันนี้เป็นรางวัลของ Premier Advisor นะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดสุดท้ายนะครับก็คือ จะทำยังไงให้ทุกท่านไปสู่เป้าหมายนะครับสำหรับท่านที่เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที อยู่แล้วนะครับก็มองสถานีต่อไปนะครับ ซี โอ ที ที โอ ที สำหรับท่านที่กำลังวิ่ง เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับก็พยายามปิดให้เร็วที่สุดนะครับก็จะได้เป็นคุณวุฒิติดตัวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้ลูกค้าหลายท่านก็ บางทีท่านไปพบเขาเขาอยากจะรู้ว่าท่านคือใครนะครับเดี๋ยวนี้กดชื่อนามสกุลมันขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับก็ สนับสนุนให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับความตั้งใจของทุกท่านที่ ทำถ้วยรางวัลให้กับตัวเองนะครับเป็นเกียรติประวัตินะครับแล้วก็ บริษัท เอ เอ นะครับพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำให้ประสบความสำเร็จตามที่ทุกท่านตั้งใจไว้นะครับก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณกฤษอัตตสาระนะคะ อาร์ เอช ห้า นะคะ พี่หน่องของเราที่ดูแลพวกเราแล้ววันนี้มาแจ้งข่าวสาร มีแต่ข้อมูลเป็นไงคะ ข้อมูลดีๆ ถูกต้องไหมคะ ข้อมูลดีๆ มีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ภาพใหญ่เลยนั่นก็คือ MDRT เอ เอ Group เรามี MDRT เป็นอันดับหนึ่งใช่ค่ะ ลองลงมา เอ เอ ประเทศไทยตอนนี้ชนะที่ไหนแล้วคะ ชนะฮ่องกงแล้วนะคะ และ อาร์ ห้า ของเรานะคะ เมื่อกี้พี่หน่องบอกว่าพี่แพนเป็นอะไรคะ แพนอะไรคะ แพนร้อยล้าน พวกเราทำให้พี่แพนได้ไหมคะ โอ้โห ได้แบบนี้พี่แพนใจเสียนะคะ เอาจริงๆหน้าซีดแล้วนะคะ พวกเราทำให้พี่แพนได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจิ๊ดพูดว่าพี่แพนร้อยล้านพวกเราทำได้ โอเคไหม พี่แพนร้อยล้านทำได้ไหมคะ โอ้ขอโทษจิ๊ดผิดเอง เอ่อ step ไม่ถูกใช่ไหมเอาโอเค เอาใหม่ พี่แพนร้อยล้านทำได้ไหมทำได้ โอเคไหมพี่แพนร้อยล้านทำได้ไหมอ๋อโอเค สีหน้าดีขึ้นนะคะ เลือดเริ่มฝาดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ภาพใหญ่นะคะ เป็นภาพของความสำเร็จที่พี่หน่องนะคะ มาพูดให้เราฟังนะคะ ว่ามันมีความสำเร็จอะไรบ้าง แต่ความสำเร็จของภาพใหญ่ ภาพใหญ่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีภาพเล็กๆ อย่างพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ และขอเสียงนะคะ ปรบมือให้กับภาคใหญ่นิดนึงของ ดี สิบสาม นะคะ ที่มี MDRT ทั้งหมดมากที่สุดตอนนี้ค่ะ ทางระยองค่ะ คุณสนานคุณปิยมนค่ะ และขอแสดงความยินดีนะคะกับท่าน ซี โอ ที ทั้ง สาม ท่าน และ First Year MDRT ทั้งเก้าเอ่อ First Time MDRT ทั้ง เก้า ท่านนะคะ แล้วก็พลัง MDRT ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าพวกเราก็เป็นจุดเล็กๆนะคะ ที่จะทำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับ เอ เอ Group เอ เอ ประเทศไทย รวมถึง Division ของเราให้มีชื่อเสียงนะคะ และวันนี้จี๊ดมีเซอร์ไพรส์ค่ะ พวกเราอยากทำได้จี๊ดรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมเครื่องมือมาให้ค่ะ เครื่องมือของ เอ เอ นะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ใครไม่ขายนะคะ ถือว่าเชยมาก ใครไม่รู้จักถือว่าเชยสุดๆ ใครยังงงอยู่ต้องรีบทำความเข้าใจนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ เอ็ม พี ซี ไอ นั่นเอง วันนี้นะคะ จิ๊ดมีเซอร์ไพรส์นะคะ นอกเหนือจากโปสเตอร์ เตรียมเครื่องมือที่สวยเก่งรวย แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าความสำเร็จของคนที่มาพูดต่อจากจี๊ดเนี่ยโด่งดังแล้วกันไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ท่านก็เป็น of the Year ของภาคประเทศไทยด้วย และจำนวนลายตอนนี้ก็นำอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเจอกับท่านวิทยากรท่านถัดไปนะคะ ขออนุญาตใครรับถ้วยนะคะ ถือบัตรสีส้มอยู่ขอดูมือหน่อยค่ะอ่าเดี๋ยวช่วงเวลาถัดจากวิทยากรท่านถัดไปขึ้นนะคะ จิ๊ดขอเชิญชวนนะคะ ท่านที่รับบัตรสีส้มนะคะ มาด้านฝั่งซ้ายมือของจิ๊ดนะคะ มาพบกับอาจารย์เชิดสุดหล่อนะคะ พบกับอาจารย์เชิด โอ้โห หลบกันไม่ทันเลยนะคะ โอ้โหก็หล่อค่ะ หล่อหล่อพบกับอาจารย์เชิดสุดหล่อนะคะ ด้านนี้นะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะรับถ้วย พวกเราพร้อมรับเครื่องมือกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว โอเคค่ะณ